สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่านะคะ จะพาท่านผู้ชมมาขอโชค กับปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้พ่อเมืองลาวเพิ่นกำลังจัดของมาถวายนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้จะจุดธูปนำจังทำมาเบิ่งนำกันงวดนี้เลขธูปจะได้ตัวใดนะคะ เพื่อได้โชคได้มานำกัน งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ
เสียงจักรจันทร์ท่านผู้ชมนะครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเถาผ้ามาขอโชคนะครับขอโชคนะครับ ปู่ปะขาว ต้นโพใหญ่นะครับ งวด85 58 85ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 538 นะครับ งวดนี้สาธุนะปู่นะครับ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับให้ FC ให้เพิ่นได้โชคได้หมานนะปู่เด้อครับผมเอานะครับ
จั่งซั้นล่ะของ
แต่ละงวดเป็นห้อง
ปกติมันบ่เคยฮ้องยามนี้เด้ ฮ้องบ่าย 2 สงสัยสิเป็นฤกษ์ยามดีเด้
ครับ
<laughs> พ่อครูบาว่า
เอาอีหลีแล้วอยู่ดีแล้วเว้ย
สิได้ ฤกษ์งามยามดีว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> สาธุนะคะ ให้แตกสามตัวโลดเด้อปู่ FC เพิ่นได้โชคนำ
ปกติมันฮ้องบ่าย 2
เมื่อคืนฝนตกบ่พ่อ
บ่
เมื่อคืนบ่ตกก็คือห้อยน้ำโหงคักเนาะตกเมื่อวานนี่บ่
ตกสองมื้อเด้
สองมือ
โอ้
ได้ยินคักแท้อันบัดสุดท้ายแปดบ่ซั่นมั่ว
กับแก่บอกเลขติเจ้าค่ะ
อืม บ่อีหลีเด้อบ่ได้เว้าเอาเด้อฮ้องคักแท้คือคนเว้านี่
89
เอาท่านผู้ชมนะครับผมจังรอชมรอเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวให้พ่อเมืองลาวนะครับ จุดธูปขอปู่พี่น้อง หาได้โชคได้หมานนะครับหาเฮงๆนะครับผม เอารอชมน้ำกัน ครูบาว่าเมื่อคืน กับแก่ห้อง กับแก่ห้องบอกตัวได้นะครับ
เฮ้ยห้อง98
98
มันสุดท้ายแปะนะครับ
ครับ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ขออวยพรให้ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้โชคให้มานให้เฮงๆ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับท่านผู้ชมยกมือสาธุเอาเด้อ
แข็งแรง
ครับพ่อ
ได้80 90 ปีจ้ะ
ครับ พ่อเพิ่นก็มาถ่าตั้งแต่เช้าพุ่นละครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็ย้ำมาก่อนเที่ยงเด้อให้เป่ามานะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับผมวัน วิสาขบูชานะครับท่านผู้ชม เอานะครับ พ่อ จะจุดธูปพี่น้อง ขอโชคยังรอชมน้ำกัน
มันเป็น9 8
ให้ได้โชค3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อปู่เด้องวดที่จะถึงนี่นะครับ16 พฤษภาคม 2568นะพ่อเนาะ
แมน
พี่น้องนี่ครับผม ฝนตกแดดออกนะครับผมหลังคาปูเพิ่น พ่อเพิ่นว่าก็อยากจะเฮ็ดอยากจะสร้างอยู่พี่น้อง อยากเฮ็ดไอ้ หลังคาให้ปูใหม่
ได้ตามตัวตรงๆใครเด้อ
นะครับ 3ตัวตรงๆนะพ่อเนาะ
ฝนจังจะบ่ได้ฟ้าใส่เนาะ
แมน
ฝนจังบริษัทใส่ปูท่าน
แมนจะบ่เปียก
ค่ะ
ผู้ชม เอาครับหาได้โชคก็จะได้
หลังคาปูมันน้อย
มาไหวชุดใหญ่นะพ่อเนาะ
แมน
อันนี้ไหวชุดน้อยก่อน
ไปจุดน้อย
ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะพา มาถามน้ำพ่ออีกเด้อพี่น้องเด้อมาย้ำน้ำพ่ออีกว่าพ่อฝันย้ำบ่นะครับผม อันนี้ทาเบิ้งเลขธูป ก่อน
โอ้เสียงจักจั่นก็ฮ้องดีเนาะ
เออห้องดีแล้ว
พอยับไปข้างกันข้างพอนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เออ
<laughs> พอกับมาถาตั้งแต่เช้านะพอเนาะ
แม่นมาถาดเมื่อเปลี่ยนชุดออก
เปลี่ยนชุด
<laughs> ส่งดำเสื้อขาวออกแล้วใส่ชุดตัวอื่นออกมา
เอานะท่านผู้ชมสาธุงวดนี้เนาะพอเนาะ
แม่น
ให้ได้โชค3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆนะปูเด้อนะครับ เมื่อนี้ก็ได้แจกกันใส่ดอกไม้ให้ปูไม้ท่านผู้ชม
โอ้ลายแขบขาตัวนี้
นะครับ
งามแต่ว่าโอ้ย
ให้โชคให้มานะปูเด้อนะครับจะได้มาถวายชุดไง
ขมาก ขมากลูกใต้กับเฮ็ดใหม่แต่เศร้าเลย
โอ้คือมาขึ้นชัดเถอะเลขเอ้าตะเกาบ่ขึ้นชัดวันนี้เลขอยู่ขาปูท่านผู้ชม19หรือ79แล้วพ่อ
79
คือขึ้นชัดเถอะล่ะ
แต่ก็มันเป็นเงาก้อนซื่อ
เนาะ
งวดนี้เห็นชัดแม่นบ่พ่อ
เป็นสัตว์
นะคะผู้ชมรอจะข้าวก่อนนะคะ เลขธูปกำลังใหม่ ถ้าเบิ่งน้ำกันเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน
มันแต่ เก่าอยู่ไหนละวันเห็นตัวใหม่
โอ้เสียงจักจันมาห้องคักเถอะพ่อมื้อนี้
ห้องเนี้ย
สักเสียงร้องระงมพี่น้อง
ออกแต่เศร้า
นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ เป็นจังบุญเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จะได้หลังคาใหม่เด้อปู่เด้อFC เพิ่นได้โชคนำเพิ่นก็จะ
ตัวใดละพ่อเห็นตัวใดกับ3บ่พ่อ
9กับ3
เอาเห็น9กับ3แล้วคำชมจะเข้าไปเบิ่ง นะคะตัวที่3จะเป็นตัวใดลุ้นไปน้ำกัน คุณผู้ชมแม่หมูจะพาเขาไปเบิ่ง ธูปใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ใกล้แล้ว4แล้ว
934เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลข4กำลัง ออกมาแล้วเนี่ย
เอาขึ้นไปก็439ลงมาก็934
ค่ะ 934เอาคุณผู้ชม เพื่อได้โชคน้ำกัน งวดวันที่16พฤษภาคม2568ค่ะ งวดก่อนนี้ได้538เนาะพ่อ
538
เสียดายงวดก่อนนี้8เป็น88
3388
ค่ะ
มี838 ก็บ่
เอาใกล้จะหมดละ เป็น4ละค่ะคุณผู้ชม934นะคะแคปหน้าจอไปเลยนะคะ
นี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมามาไหวปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะครับจุดได้538พี่น้อง นะครับถ้ากัน3 3เป็น8กับ885 588บ่ได้กันให้นะพี่น้องเนาะ เกือบเข้า3ตัว3ก็มา8ก็มานะครับผม เน้นนี่ครับ 835 นะครับ 538 เอา งวดนี้ท่านผู้ชมนะ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขธูปปู่ 934 439 นะครับ ให้เน้นเพิ่นว่าจากล่างไปบน 439 บ่าวเฒ่าได้กัน 3 เป็น 8 ให้ 489 ท่านผู้ชมนะครับ ตัด 2 ตัวกะ 43 49 39 นะครับ ชุดเน้นกับชุดนี้แหละครับผม 439 นะครับ บ่าวเฒ่ากะกันไว้ให้ 48 นะครับ 48 89 นะครับ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอา หาได้โชคนำปู่พี่น้องนะครับ หาได้เปลี่ยนหลังคาใหม่ให้ปู่นะครับผม เพราะว่าหน้าฝนนี่ฝนสาด ฝนสาดท่านผู้ชมนะครับ 439 934 สาธุเด้อปู่เด้อ มักบ่พ่องวดเนี่ย
มักอยู่
มักอยู่พ่อว่า เอาท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวจังจะพาไปฟังพ่อเพิ่นฝันย้ำฝันหยังอีกบ่นะพี่น้องเนาะ นะ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ให้โชคให้หมานนำปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้โชคให้หมานนำกัน คลิปนี้สวัสดีค่ะ